สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ MCOT DOT NET กับผมพีรพล อนุตรโสตหรือโยแวร์นะครับ วันนี้พามาดูวิทยาการก้าวล้ำของหุ่นยนต์ครับ กับ สาม ตัวนี้เลยฮะ หุ่นยนต์ที่เพิ่งคว้าแชมป์ประเทศไทยมาหมาดๆในสนามการแข่งขันหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ชิงแชมป์ประเทศไทย และ สาม ตัวนี้ฮะกำลังจะได้ไปบอลโลกที่บราซิลในปีหน้า แต่เป็นบอลโลกหุ่นยนต์นะครับ ผมมาที่ห้องวิจัยของสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามหรือฟีโบภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ เพื่อพบกับน้องนักศึกษาคนเก่งทั้ง สี่ ในทีมหนุมาน ที่ร่วมกันพาหุ่นยนต์ไปคว้าแชมป์เตะฟุตบอลระดับประเทศมาได้ ตัวหนึ่งต้องเป็นผู้รักษาประตู อีก สอง ตัวต้องเตะบอลครับ ซึ่งก็คือลูกเทนนิสสีส้มลูกนี้ ยิงเข้าประตูหุ่นฝ่ายตรงข้ามให้ได้ ดูการขยับของมันนี่น่ารักน่าทึ่งจริงๆครับ น้องๆ อธิบายว่าหุ่นยนต์แบบที่เห็นนี้เรียกว่าฮิวแมนอยด์คือสร้างเลียนแบบการเคลื่อนไหวของมนุษย์ครับ ใช้มอเตอร์ ยี่สิบ ตัวเป็นข้อต่อ แขน ขา เข่า เท้า คอ มีกล้องบนหัวแทนตานะครับ ส่วนสมองก็บรรจุไว้ตรงช่วงอก ซึ่งเมื่อเปิดดูก็เจอคอมพิวเตอร์ทั้งเครื่องเลยนะครับเนี่ย ติดตั้งระบบปฏิบัติการ Linux เป็นสมองรันโปรแกรมคำนวณและสั่งให้หุ่น ยืน เดิน เตะ หรือตัวประตูก็ต้องล้มเพื่อสกัดลูกอย่างถูกทิศทาง ล้มแล้วก็ต้องลุกเองได้อย่างที่เห็นนี้ครับ
ความยากของการสร้างหุ่นฮิวแมนอยด์ก็คือ เราจะทำยังไงให้หุ่นยนต์มันเดินได้ด้วยตัวเอง ด้วยสองขาของมันครับผม การทรงตัวการมองเห็น การจัดท่าเตะท่าลุกท่านั่งทำยังไงให้มันเดินได้วิ่งได้ แล้วก็เตะบอลได้เข้าประตูครับ
หุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ที่เตะบอลได้ทำให้เกิดองค์ความรู้อีกมากมายสำหรับใช้สร้างหุ่นยนต์ชนิดอื่นๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ทีมหนุมานก็ต้องซุ่มพัฒนาให้หุ่นเคลื่อนไหวคล่องแคล่วขึ้นไปอีก เตรียมไปประชันกับหุ่นจากทั่วโลกใน World RoboCup ที่บราซิลปีหน้าครับ ซึ่งในประเภทหุ่นเล็กที่เราจะเข้าแข่งนี้มีสหรัฐเป็นแชมป์เก่า ซึ่งสมาคมหุ่นยนต์โลกคาดหวังว่าหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์จะวิ่งเตะบอลกับมนุษย์ได้จริงๆ ภายในปี สองพันห้าสิบ ครับ ทึ่งกับความสามารถของหุ่นยนต์ตัวนี้ใช่ไหมครับ เบอร์หนึ่งนี่ชื่อว่าหนุมานนะครับ แต่ว่าต้นทุนในการสร้างนี้ไม่น้อยนะฮะ ตัวนี้ราคา สามแสน บาททีเดียวครับ ดังนั้นการใช้เงินลงทุนมหาศาลเพื่อที่จะพัฒนางานด้านหุ่นยนต์จึงมีความจำเป็นนะครับสำหรับประเทศไทย ช่วงนี้ไปติดตามพาเหรดไอทีกับน้องแปมนะครับ ผมโยแวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องปันเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ เริ่มแล้วค่ะกับงาน ไอ ที ยู Telecom World สองพันสิบสาม ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานี วันนี้ถึงวันศุกร์กับนิทรรศการด้าน ไอ ที โทรคมนาคมระดับโลก ซึ่งระดมทั้งภาครัฐและเอกชนจากทั่วโลกมาแสดงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกันเต็มที่ค่ะ พร้อมเสวนาในหัวข้อที่น่าสนใจ โดยมีบุคคลสำคัญในวงการโทรคมนาคมและสื่อมวลชนจากทั่วโลกเข้าร่วมกันคึกคักค่ะ Cubify เป็นตัวสแกนมือถือชื่อว่า Sense สามารถถือสแกนเก็บรายละเอียดวัตถุขนาดใหญ่แบบสามมิติได้ทันที แล้วพิมพ์ออกมาด้วยเครื่องพิมพ์สามมิติ เป็นวัตถุย่อส่วนที่จับต้องได้ ราคาเปิดสูง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท